พูดถึงงานวันนี้หน่อยสิ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเหมือนที่ธีมก็บอกอยู่มันคือ
ตื่นเต้น
magical แล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราจะได้ทำในวันนี้
ก็ต้องไปรอดูว่าเป็นอะไรแต่ว่าตอนอันนี้ออกไปแล้วอาจจะรู้ละว่าเราทำอะไรค่ะก็ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็
<laughs> ใช่ ใช่
ทำงานอยู่ด้วยกันมา3 ปี แล้ว
<laughs>
ปีนี้ก็เหมือนเป็น Official วันเกิดที่เราแบบว่าได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆค่ะ
เรียกได้ว่าแบบเพราะว่าเป็นเดือนเกิดเดือนเดียวกันก็เลยแบบว่าจัดงาน
ใช
ใช
พร้อมกันเลย่
่
เออเรียกว่าทีมงานสี่งานนี้คือเราคิดเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันให้เข้ากับธีมงานค่ะ มันเป็น magical มันอาจจะต้องแบบดู mystery มีความลึกลับด้วย
อ่า
แล้วก็เอาว่ามันเป็นแบบ relate กับ Apple ด้วยที่แบบเราจะแบบเป็นธีมสีแดง มันก็เลยออกมาเป็นดำแดงอย่างนี้ค่ะ
โฟกล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับแบบการมีแบบปาร์ตี้วันเกิดหรือร่วมกับพี่ออมครั้งแรก
ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้มันต้องอบอุ่นมากแน่ๆเพราะว่าอย่างที่บอกนี่คือปีรู้จักกันมา3 ปีแล้วก็จริงแต่มันคือปีแรกเลยที่เราได้จัดงาน
แค่รู้จักเหรอ
คะก็รู้ <laughs> เอางอนอะไรอะ
รู้จักกันมาแค่รู้จัก
อ่างอนเลยเหรอพี่ออมเขินเลย อ่า เป็นไง
เออได้แหละค่ะก็เอาไปไม่ถูกเลย
อ่า
ก็นั่นแหละค่ะดีใจดีใจที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าวันนี้ก็คือแบบมีแฟนๆมาร่วมแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงอยากขอบคุณเลยแฟนๆบ้างไหมที่แบบว่ามาแบบ
โหยอันนี้ต้องเป็นแบบคนสำคัญที่สุดของเราอีกคนอีกหลายๆคนของเราเลยที่แบบทำให้เราแบบได้มีวันเกิดแล้วก็ได้มีแบบทุกๆอย่างที่มีในวันนี้อะค่ะก็คือเพราะแฟนๆเลยก็คืออยากขอบคุณที่
ใช่
เดินทางกันด้วยกันมาถึงตอนนี้ไม่ว่าจะมาก่อนมาหลังยังไงทุกคนก็แบบว่า ได้ให้ความรักเราแบบเราสัมผัสได้จากทุกคนแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนมาหาเรา แต่ ใครที่แบบว่าติดงานหรือว่าไม่ว่างหรือว่าอยู่ไกลแล้วไม่มาหาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ายังมี
ใช่เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าก็ได้
ใช่
เห็นกับทีมงานบอกว่าแบบ magical คือเราต้องมีอะไรที่มันแบบ
<laughs> อ่
เออ
ก็ หนูขี่ไม้กวาดไงหนูบอกแล้ว
า ใช่โฟโหนสลิงไงทำไมไม่มีใคร
อ่า
จะได้เหรอตรงนี้
เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อเลย
เออ
เออเราจะมีโชว์แบบอ่ะร้องร้องน่าจะมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็น
อ่า
step dance อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ่าก็
โอ้แดนซ์อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะมีความแบบว่า
แต่
ร้องอะนิดๆหน่อยๆหุยทำไมชอบให้
อ่า
spoil อยู่เรื่อยเลยพี่แพร
เราต้อง spoil สักนิดนึงไหม
นิดนึงนิดนึงค่ะ
อ่ามันเพราะฉะนั้นแบบ magical มันต้องมีแบบเมจง magic อะไรแบบเออ
มันก็ต้องมีอยู่แล
ผ้สมยาในหม้อเป็นแม่มดเป็น
ว
อ่
magic ได้ไหม
เออโอเคไปเรื่อยไปเปื่อย
าได้อยู่คุณจะผสมยาอะไรผสมยาเสน่ห์ให้ใครหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้ยาก็จะตายแล้วทุกวันนี้
ไม่ต้องใช้
เออ อ่ะงั้นไม่พูดอ่ะพูดกันไม่พูดไม่ได้เป็นไงของขวัญวันเกิดโฟงเป็นไงคะ
สายตาเขามองมาเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่พูดนะ
ไหนโชว์หน่อยสิของขวัญวันเกิดเอ
เอ
<laughs> โอ้ย
อ
อ
<laughs> มีเสียงแต่ข้างหลังด้วยยังไงสิ
น่ารักค่ะชอบชอบมากก็ จริงๆคิดไว้ว่าหุยพี่ออมเล่นมาใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยอีกไม่กี่วันวันเกิดเขาละ
ไม่ต้องให้อะไรก็ได
ก็ให้หนู้ไงเดี๋ยวเอาหนูผูกโบไปเสิร์ฟให้พี่ออม
โหให้
เอาแบบนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมมันต้องเป็นแหวนพี่ออม
คือออมก็คิดว่าอยากจะทำอะไรให้เขา คือรู้สึกว่าแบบถ้าซื้อของมันก็จะมีแบบหลายชิ้นน่ะมันซื้อได้หมดก็เลยอยากจะแบบหาอะไรทำให้เขา แล้วก็รู้สึกว่า item ที่น้อง ใส่บ่อยๆอ่ะจะเป็นต่างหูกับแหวนไอ้ต่างหูมันทำยากไปเราก็รู้สึกว่า <laughs> เออก็เลยแบบว่าทำแหวนให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากอันนี้มันทำมือมันพิเศษยังไงอ่ะ
มันงานคราฟต์อยู่แล้วมันก็พิเศษ
เพราะมันมีความบิดเบี้ยว
สำหรับหนูมันก็พิเศษโดยตัวของมันเพราะว่าหนูตั้งใจทำให้น้องจริงๆก็เป็นวันเกิดนานๆนานๆทีก็แบบว่าได้ทำอะไรให้หมดเลยพูดผิดพูดถูกหมดเลย
<laughs>
<laughs> ก็แบบว่าทำแล้วก็มีใส่ความเป็นตัวน้องลงไปก็ไม่ได้แบบทำไปสัวๆก็สลักชื่อน้องลงไปด้วยแล้วก็มีรูปหัวใจแล้วก็พลอยที่เลือกให้จะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูค่ะก็คือน้องอ่ะชอบสีฟ้าแต่ว่าเกิดวันอังคารก็เลยแบบว่าให้มันเป็นสีฟ้ากับชมพูมันน่ารักดี
ใส่ใจเนาะ
ๆเออใส่จ้าเออเป็นไงคะตอนเขาเอามาให้ทำไมแล้วทำไมเราถึงต้องยื่นมือข้างนั้นมือเราก็มีสองข้างเรายื่นอีกฝั่ง
ก็ไม่ได้
เรามีคนแล้วน้องถามว่าแบบอุ้ยทำไมพี่ออมแบบรู้นิ้วหนูเลยทุกคนออมวัดจากนิ้วก้อยของหนูเอง ก็คือจะเท่ากับนิ้วของน้องเลย
เออ นึกว่าคุณแอบวัดตอนเขาหลับเวลาแบบไปทำงาน
นี่คือ เออแต่หนูก็สงสัยตอนแรกหนูก็เอ้ยหรือว่าพี่ออมมาแอบวัดโดยที่หนูไม่รู้ตัวพี่วัดจากนิ้วก้อยพี่เขาก็
แต่ว่าแบบคือมันเหมือนกะออกอะว่าเราจะใส่ให้น้องแล้วน้องนิ้วเท่านี้แบบ มันก็จับมือบ่อย
อ่า
แบบ หมายถึงมันกะได้เราก็ต้องแบบว่ากะจากไซส์นิ้วของเราอะไรเงี้ยก็เป็นไซส์ที่เล็กสุดค่ะ
เออแล้วเป็นไงตอนได้รับมันเป็นยังไงคะยิ่งพอรู้ว่าเขาแบบใส่ใจ detail แบบนั้น
ใช่ตอนแรกคือถามคำแรกที่ถามพี่ออมบอกว่าพี่ไปนั่งทำมาเองเลยนะแล้วก็บอกจริงเหรอแล้วเขาก็เปิดคลิปตอนที่เขานั่งทำจริงๆแบบนั่งทำเองดูขั้นตอนก็แบบว่า เออขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจริงๆเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้สิ่งนี้จริงๆมีอย่างหนึ่งที่พี่ออมให้ในวันเกิดก็คือคุกกี้ที่เขาก็ไปนั่งทำมาเองเหมือนกันที่เขาลงในไอจีเขาอันนั้นเขาก็ไปนั่งทำมาเองแล้วเขาก็บอกว่าพี่นั่งทำเองหมดเลยนะก็เลยแบบ <laughs> เนี่ย
ดีใจมากเพราะว่าน้องบอกว่าอุ้ยทำเองจริงเหรอพี่
เออน่ารักมากอ่ะ
สวยแบบดูเหมือนไม่ทำเองเลยแล้วพอออมแกะออกมาทีละชิ้นอ๋อเริ่มรู้แล้วว่าทำเอง
เริ่มบูบูหน้าเริ่มบีบีนิดนึง
<laughs> เริ่มบีบีแล้ว
อ่ะได้มีเขาจัดใหญ่มาขนาดนี้แล้วถึงคาเราจะทำยัง ไงโฟ
นั่นแหละที่หนูกำลังคิด
เรามันก็เป็นคนมีฝีมือซะด้วยสิ
โอ้โห
อุ้ยทำไมแรงอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเขาก็เก่งอยู
ก็ถึงบอกว่าเหลือแต่ตัวหนูแล้วเนี่ยแหละค่ะที่จะยกให้พี่ได้
่
โฟกบอกว่าโฟกเคยบอกไว้ในคลิปนึงว่าศิลปะไม่มีผิดถูก
ใช่
มีแต่สวยกับไม่สวย
สวยกับไม่สวย
แล้วเราจะให้คะแนนไปทางไหนล่ะ
ก็ต้องสวยอยู่แล้วอันนี้สวยไหม
สวย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
สวยมาก
จริงๆไม่ต้องให้อะไรก็ได้จริง
แต่ก็คาดหวังนะแววตามัน
ค่ะ
ๆไม่เคยเรียกร้องอะไรจากน้องเลยจริง
แบบ แสดงว่าเราต้องเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าโฟ
บาเราอย่าพูดตรงนี้สิเดี๋ยวมันก็หลุดมันก็
เอางี้แสดงว่าเราไปเตรียม
ๆเฮ้ยยังไง
ไม่มีมีตัวหนูเนี่ยแหละที่ให้เขาได้ค่ะ
นั่นไงผูกโบมาเลย
<laughs> ผูกโบไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้เขาแกะของขวัญชิ้นนี้ไปเอง
หรือว่าวันนี้คุณจะเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์เขา
<laughs> ฮะไม่มี
มันยังไม่ถึงวันเกิด
ใช่
ก็ล่วงเอาก่อนไงก่อนไง
เดี๋ยวก็เจอกันวันเกิดก็เจอกันอยู่ดี
ใช่เดี๋ยวก็จะเจอกันอยู่แล้ว
เอออันนี้คือพูดอันนี้คือบอกหรืออะไรอ่ะ
บอกเฉยๆก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
เออ เออเอามาพูดถึงซีรีส์บ้างเนอะก็เดินทางมาแบบ เกินกว่าครึ่งแล้ว
ค่อนละใช่
ใช่
เป็นยังไงแล้วบ้างอาทิตย์นี้มันก็แบบความรักมันก็แบบผ่านอุปสรรคไปได้แล้ว
ใช
ผ่านสั่กทีเขาเลิกทะเลาะกันแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อยู่เสมอเหมือนกัน <laughs> ว่าเลิกตีกันได้แล้ว
หลายๆอย่างก็คลี่คลายแล้วทั้งความสัมพันธ์อะไรที่แบบมีความเอ๊ะมีความอะไรกับคนอื่นแล้วก็อ่ะคลี่คลายแล้วเรื่องแบบว่าที่ไม่ได้คุยกันก็ได้คุยกันแต่แบบ
เออ
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูมันเป็นตอนที่อบอุ่นมากเพราะว่านอกจากความรักของคุณคริสกับคุณการแล้วก็ยังมีความรักของเพื่อนๆและคนรอบข้างที่แบบว่าให้คุณการกับคุณคริสแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลย
เรียกว่าทุกอาทิตย์แฟนๆก็คือแบบว่ารอคอยแล้วบอกว่ามันน้อยไปน้อยไปตลอดเลย
ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ขาย member เลยค่ะ
สมัคร member หรือยังคะ
เราจะได้ดูสามตอนรวดเลยนะคะ
เออ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะแบบมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหม
ไม่ทราบเลย
เออไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลย
จะแบบว่าหมายถึงว่าแบบเราจะได้ไปแบบมีเจอแฟนๆที่อื่นอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋อมีเนี่ยเร็วๆนี้เลยวันที่ 30 วันที่3
นี้ไหม ดูพี่รุ้อีกแล้วเราอะ <laughs> ยังไง
เฮ้ย หายใจเข้าก่อน
วันที่ 30เราจะมี
อ่า
fansign ที่หนานทงนะคะสำหรับใครที่
เออ
<laughs> อะไรนะ
ค่ะแฟนซายใช่ค่ะ
แฟนซายค่ะแฟนซาย
ใช่ค่ะ fansign
ที่หนานทงค่ะก็เป็นไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ไปเป็นกิจกรรมเอาว่าเป็นกิจกรรมร่วมกับวันเกิดเหมือนกันเพราะว่าใกล้กับวันเกิดเหมือนกันค่ะ
อันนี้ไปครั้งแรกหรือเปล่า ไปที่เมืองนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ที่ ใช่ค่ะไปเมืองนี้ครั้งแรกค่ะ
เมืองนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นทุกงานจริงๆอะตื่นเต้นทุกงานเลยค่ะ
ตื่นเต้นทุกงานค่ะจริงๆตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ
เออแล้วเราเตรียมรับมือกับแฟนๆแบบว่าเขาจะมีมุกมาจีบเราหรือเขาจะอะไรอย่างนี้ไหมหรือการแต่งตัวของแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมจริงๆปกเตรียมดูการแต่งตัวส่วนใหญ่ปกชอบดูการแต่งตัวของทุกคนว่าวันนี้เขาจะแบบมาการแต่งตัวสไตล์ไหนนะอะไรอย่างนี้เพราะว่า เล่นมุกจีบหนูก็เล่นจีบทุกคนอยู่ตลอดอยู่แล้วเราจริงๆเรารู้ทันมุกทุกคนแหละเราแกล้งไม่รู้
นี่เก่งออกแนวเก่ง
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
เอออ่ะงั้นสุดท้ายเอาโฟกหน่อยขอบคุณแฟนๆหน่อยแล้วก็แบบ อ่ะอยากได้ยินคำอวยพรพี่ออมให้โฟกับโฟให้พี่ออมหน่อยสิ
ได้เลยก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนก่อนนะคะที่รักแล้วก็ support เรานะคะไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่ Your Apple หรือก่อนหน้านี้แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะคะดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนแล้วก็ดีใจมากๆที่เราแบบว่าได้พบกันนะคะขอบคุณมากๆสำหรับความรักและแรง support ให้ออมกับโฟกค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ไม่เป็นไรเลยยินดีต้อนรับทุกคนเสมอมาอยู่ด้วยกันเป็นดูเป็นครอบครัวอีกแล้ว
ครอบครัวเดียวกัน
<laughs> เราจะแวะขายของตลอดเลยก็นั่นแหละค่ะ
ขายของตลอดเลย
ก็เข้ามาเป็นแรง support ให้กันและกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ ให้ORMFOLKได้เข้าไปอยู่ในชีวิตทุกคนค่ะ
ไหนขอประโยคอวยพรให้กันและกันหน่อยสิ
ออมอวยพรน้องก่อนละกันเพราะวันเกิดน้องก่อนน้องก็จริงๆอ่ะก็อวยพรไปทั้งหมดแล้วครอบคลุมทุกอย่างแบบปีนี้ปีที่3เอาจริงๆก็คือค่อนข้างที่จะหมดมุกค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่านั่นแหละก็คือเป็นความในใจที่จริงๆเราไม่ได้มีให้แค่วันเกิดก็อยากให้ทุกวันของน้องอ่ะเป็นวันที่ดีแล้วก็มีแต่ความสุขมีคนรักคนเอ็นดูน้องเยอะๆเลยแล้วก็ขอให้แบบว่าเป็นจิ๋วที่แข็งแรง
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้คำอวยพรที่พี่ออมอวยพรมา ย้อนกลับไปหาพี่ออมทุกคำ
โอเคก๊อปการบ้านเพื่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ก็ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ ขอให้พี่ออมของหนู <laughs> มีความสุขมากๆ ก็อยู่กับโฟกไปนานๆเนาะอยู่เป็น ใครแบบอยู่พี่ออมเป็นทั้งแบบเหมือนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเป็นให้ทุกอย่างแล้วค่ะอยู่อย่างเดียว อยากให้เป็นมากกว่านี้ก็ต้อง
เป็นแฟนแล้ว
สมัคร Membership
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ แบบว่าเหมือนกันเหมือนคำอวยพรที่พี่ออมอวยพรมาเลย ขอให้พี่ออมสุขภาพแข็งแรง จะได้อยู่กับหนูไปนานๆ แล้วก็
อวยพรพี่มองพี่สิมองพี่
ขี้บ่น ขี้บ่นน้อยๆเพราะว่า
เออไม่ได้ละ
<laughs> บ่นน้อยๆ เพราะว่าหนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็เชื่อฟังพี่ออมเยอะๆ
โห <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ